ชาธิปไตยนะครับ กิจกรรมวันนี้แล้วก็หลากหลายมากวันนี้ก็สวัสดีพี่ลูกนัทด้วยนะครับก็เป็นห่วง
นะคะ
ครับ
วันนี้เนี่ยเรา
ขอขอห่างขออนุญาตห่างนิดนึง
ก็ขอเชิญชวนนะครับไปร่วมนะครับร่วมเดิน
วันนี้เนี่ยเรา
ขบวนนะครับแห่ขบวนพาเหรดจากสี่แยกคอกวัวมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยเรามาร่วมกิจกรรมเลยไหมหรือว่ามาสังเกตก่อน
ผมผมมา
กิจกรรมวันนี้ก็มีหลากหลายเลยนะครับพี่น้อง
มาดูฟุตบอลครับ เห็น เห็นเขาบอกว่าอยากให้ผมมาช่วยเปิดงานเตะฟุตบอล
มาร่วมกับพวกเรานะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับว่า
ก็มาเชียร์มาเชียร์บอลมาเชียร์บอลเด็กๆก็
แต่ละช่วงเวลาเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นสเก็ตเก็ตปาร์ตี้สื่อวิ่งลำบากแม้แต่กระทั่งชักเยอะ
ก็ก็เนี่ยนะมีเล่นสเก็ตแต่ฟุตบอลก็เป็นการแสดงออกที่สร้างสรรค์ของเยาวชน
น้องๆช่วงตะโกนทะลุฟ้าก็ยังได้นะครับมาพูดความในใจมากับรัฐบาลนี้นะครับ
วัยรุ่นก็ต้องออกกำลังกายกันหน่อยไม่งั้นล็อกดาวน์อยู่บ้านอ้วนกันหมดพอดีผมขึ้นมาหลายโลแล้ว
ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราไปตั้งขบวนนะครับที่สี่แยกข้าววัวครับเดินขบวนพาเหรดมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เห็นว่าวันนี้ก็ สร้างสรรค์สนุกสนุก <laughs> ขอขอห่างนิด เห็นว่าสร้างสรรค์สนุกสนุกก็มีบังเอิญมีมีประชุมแถวนี้พอดีนะครับ
พ่อแม่พี่น้องมาร่วมเดินขบวนไปกับพวกเราได้นะ
มามาทำงานใกล้ๆผมก็เลยแวะมาทักทายนะครับ
ไปตั้งขบวน ที่สี่แยกคอกวัวนะครับ
ไม่มีไม่มีอะไรมากมายวันนี้ก็ มามาให้กำลังใจน้องๆออกกำลังกายเตะฟุตบอล เล่นสเก็ตผมผมชื่นชอบสเก็ตบอร์ดอยู่แล้วด้วย <laughs> ไม่มีอะไรเยอะแยะครับวันนี้
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ อาการต้องถามหมอครับผมว่าหมอเห็นช็อตนี้น่าจะด่าผมชุดใหญ่อยู่เหมือนกันว่าไม่ควรออกมาแต่ก็เราก็เราก็พยายามป้องกันคือก็คือหลักๆก็คือห้ามมีละอองฝุ่นละน้ำยังโดนไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะครับก็คิดว่าป้องกันไว้เท่านี้น่าจะพอจะเพียงพอก็ยังไงวันนี้ช่วยกันรักษาระยะห่างหน่อยนะครับโควิดก็ด้วยนะครับก็แต่นอกนอกเหนือจากนั้นก็พยายามใช้ชีวิตให้มันปกติที่สุดนะครับเพราะว่า คือตาบอดข้างหนึ่งเนี่ยเราก็ยังต้องใช้ชีวิตปกติบางคนยังมีความรู้สึกว่าตาบอดข้างหนึ่งผมต้องนั่งซึมเศร้าอยู่บ้านเป็นง่อยไม่ใช่นะครับ จริงๆต้องพูดถึง คนไทยคือจริงๆต้องพูดถึงคนที่สูญเสียการมองเห็นไม่ว่าจะหนึ่งหรือสองข้างเขาก็ต้องใช้ชีวิตให้มันปกติเร็วที่สุดนะครับไม่งั้นกำลังใจมันก็จะ น้อยแล้วก็มันก็จะเบื่อแล้วก็ชีวิตมันก็จะเซ็งๆอันนั้นก็ อันนั้นอันนั้นก็ไม่ใช่เจตนาของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบทำชีวิตให้กลับมาปกติที่สุดแล้วก็อาการก็แพทย์ก็รักษาต่อไปครับ
ลูกนัดถามของการถามของการที่เราบอกว่าเราจะเคลื่อนไหวต่อไปข้างหน้า ตอนนี้เนี่ย
ครับ
เรามี การวางไว้ข้างหน้ายังไงบ้าง
ต้องเรื่องต้องต้องขอให้แยกเป็นสองเรื่องเรื่องของคดีที่ครอบครัวของผมเนี่ยจะจะฟ้องก็อันนั้นต้องคุยกับทนายของครอบครัวนะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเป็นเรื่องของครอบครัวแต่รวมถึงผมด้วยแต่ว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นหลักนะครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นต้องขอให้คุยกับทนายของครอบครัว ส่วนการเคลื่อนไหวทางการเมืองเรายังเต็มร้อยและเผลอๆจะมากกว่าร้อยมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า ครั้งนี้อย่างที่ผมบอกแพ้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องขอความร่วมมือนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับเพื่อนเพื่อนผมเพนกวินพริษฐ์ก็ตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมไม่รู้ว่าป่วยหนักขนาดไหนอยู่ในเรือนจำยังไม่ได้รับอนุญาตให้ออกมาอยู่โรงพยาบาลอันนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้นะครับแล้วนอกจากพริษฐ์ก็ยังมีคนอื่นๆด้วยที่เป็น เพื่อนเราพี่น้องเรานักเคลื่อนไหวหรือผู้ป่วยในในเรือนจำเองเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่า ได้รับการดูแลขนาดไหนอันนี้ต้องขอให้สื่อมวลชนช่วยกันกดดันดูแลนะครับ แล้วก็เรื่องของน้องเยาวชนอายุสิบห้าแล้วก็อีกคนหนึ่งไม่ทราบอายุที่โดนกระสุนจริงหลังจากที่ผมบาดเจ็บไม่กี่วันเนี่ยผมเองก็ไม่ทราบชะตากรรมเหมือนกันยังไม่ทราบข่าวไม่รู้จะอยากจะอยากจะช่วยเยียวยาครอบครัวอยากจะยังไงผมก็ข้อมูลตรงนี้ก็น้อยอยากให้สื่อมวลชนช่วยกัน ให้ความร่วมมือแล้วก็มีคนส่งข้อความหาผมใน Facebook มากมายว่าหลังจากนั้นเนี่ย เจ้าหน้าที่คอฟอเนี่ยก็กระทำการรุนแรงทั้งไม่มีเป็นปืนลูกซองไม่รู้ยิงอะไรออกมาก็มีผู้บาดเจ็บอีกเยอะนะครับที่ต้องบอกได้เลยว่าต่อให้ผมสูญเสียตาไปข้างหนึ่งเนี่ย ชีวิตผมอย่างที่บอกยังไงผมก็สบายแต่ว่าคนที่ได้รับการกระทบแล้วชีวิตอาจจะกลับไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วจะมีผลต่อรายได้จากการใช้ชีวิตในอนาคตอันนี้คือบุคคลที่เราต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้กลับมาลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งนะครับก็ต้องขอฝากพวก ฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วยกันดูแลคนกลุ่มนี้มากกว่าผมนะครับไม่ต้องส่งขนมของกินมาที่ผมนะครับ เปลี่ยนเป็นข้าวกล่องไปแจกพี่น้องที่เดือดร้อนตอนนี้กันดีกว่านะครับของของกินผมมีเยอะแล้วอ้วนมากแล้วครับตอนนี้
เป็นห่วงสถานการณ์ที่สามเหลี่ยมดินแดงไหมคะเพราะว่าเราก็เจอเหตุการณ์กัน
เป็นห่วงครับเป็นห่วงเราเราไม่อยากเห็น killing zone เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับแต่ก็ต้องบอกตรงๆว่า คนเดียวที่จะสามารถ de-escalate สถานการณ์สามารถลดความรุนแรงตรงนั้นได้ก็คือเจ้าหน้าที่และก็ผู้มีอำนาจคนที่ออกคำสั่งจากภาครัฐนะครับ ท่านพร้อมถอยประชาชนก็พร้อมถอยประชาชนประชาชนมือเปล่าๆไม่มีใครอยากไปหาเรื่องออกไปบาดเจ็บล้มตายอยู่แล้วครับมันปัญญาอ่อนไม่มีใครอยากทำนะครับทุกคนอยากจะมาเตะบอลเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่แถวนี้ครับทุกคนอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แล้วก็กลับมานั่งกินข้าวในร้านอาหารสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับออกไปจีบสาวมีความรักออกไปเดินห้างออกไปเดินสวนสาธารณะเล่นกีฬานะครับออกไปกลับไปเรียนในโรงเรียนกับเพื่อนๆทุกคนอยากมีชีวิตปกตินะครับอันนี้ ภาครัฐเท่านั้นที่จะที่จะทำได้นะครับก็ขอความร่วมมือขอความกรุณาขอความเมตตาจากผู้มีอำนาจนะครับ
นะคะ ถ้าฟังจากการพูดถึงจุดยืนแล้วก็แนวทางที่จะไปข้างหน้าเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามาเป็นแกนนำของทะลุฟ้าแทนกับแทนหลาย ๆ คนเลยจะพูดแบบนี้เลยได้ไหม
แนวร่วมแนวร่วมแนวร่วมครับ
เป็นแค่แนวร่วมหรือเป็นแกนนำ
เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนใครใครที่พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยโดยสันติวิธีและยืนยันกับผมโดยสันติวิธีนะครับผมพร้อมสนับสนุนเต็มที่นะครับและใครที่บาดเจ็บมาใครที่เดือดร้อน ใครที่โดนจับผมก็พร้อมจะช่วยเหลือเต็มที่เหมือนกันเท่าที่กำลังผมจะจะจะพอมีนะครับ ส่วนคำว่าแกนนำวันนี้ อุ้ย ม็อบถ้าหลุดก็เตือนด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ย ม็อบยังไม่มีแกนนำแล้วก็เราเชื่อว่าเราต้องการที่จะรักษาความไม่มีแกนนำความเป็นออร์แกนิกความเป็นธรรมชาติของม็อบไปอย่างนี้นะครับคงไม่จำเป็นจะต้องมีใครขึ้นมาเป็นแกนนำเหมือนสมัยก่อนโดยเฉพาะคนที่เคยครั้งหนึ่งเคยสวมหมวกเป็นนักการเมืองด้วยซ้ำเนี่ยเป็นคงเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นนะครับให้เป็นให้ให้ประชาชนให้เจตนารมณ์ของประชาชนเป็นแกนนำแล้วทุกคนทำตามภายใต้สันติวิธีทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหลักการที่ถูกต้องคืออะไรรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไรนะครับเราก็กำลังทำสิ่งนั้นกันอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
replay ของตำรวจดีๆด้วยนะครับ
อะไรนะครับ
ภาพ replay ที่เขาถ่ายที่
มีฮะมีมีคนมีคนส่งมาให้ดูเยอะแยะมากมายเลยครับครับ ตึงตึงตึงตรงนี้แต่ว่าตาไม่ตึงแล้วตาไม่รู้สึกอะไรแล้วมีเส้นประสาทไปหมดแล้ว ครับ
ข้างใน
ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรมีคนมาตีก็ไม่รู้เรื่อง ใช่ใช่ใช่อ่าแล้วก็เปลี่ยนลูกตาไปก็ไม่ช่วยนะครับเปลี่ยนลูกตาไปก็ไม่ได้มองเห็นนะฮะเพราะฉะนั้นก็แต่แต่แต่ไปถามแพทย์ดีกว่าถามเพราะว่าผมผมไม่ใช่หมอผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเขาอธิบายผมผมก็งง
กำลังใจดีมาก เดี๋ยวพี่ออกแล้วค่ะ
ก่อนจะมาเปิดงานในวันนี้ ผมจะให้พี่ลูกนัทมาพูดให้พวกเราเป็นขวัญและกำลังใจในการจะต่อสู้ และก็ขอเชิญพี่ลูกนัทเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณ อันนี้นะขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยครับขอบคุณเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วย ผมไม่แน่ใจผมจะเป็นขวัญกำลังใจให้ใครยังไงแต่ว่าแต่ว่าทุกคนคือขวัญกำลังใจของผมมากกว่าวันนี้ขอบพระคุณทุกคนครับทุกคนคือขวัญกำลังใจของผม มีสื่อบางสื่อ มีหลายบุคคลพยายามจะบอกว่า ไอ้ลูกนัทมันออกมาเนี่ยแสดงว่ามันตาไม่บอดจริง ลงมาแหกตากูดูก็ได้นะครับล้างมือดีๆแล้วมาแหกตาดู สาเหตุที่ออกมาไม่ใช่ว่าไม่เจ็บปวด ไม่ใช่ว่าไม่บอดจริง แต่กำลังใจมันล้นเหลือและกิจกรรมมันน่ามาจริงๆครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่คิดว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยการเมืองประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ย เคยมีการจัดเล่นสเก็ตบอร์ดกันตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะมันสุดยอดจริงๆตบมือให้พ่อแม่พี่น้องกันหน่อยตบมือให้วัยรุ่นหน่อยฮะ สุดยอดครับวัยรุ่น ผมไม่คิดว่าเคยมีการจัดเตะฟุตบอลกันตรงราชดำเนินด้วยไม่มีใช่ไหมไม่เคยมี ไม่เคยมีตบมือให้วัยรุ่นหน่อยครับกิจกรรมสร้างสรรค์มาก ม็อบไม่จำเป็นต้องมีแต่การปะทะม็อบไม่จำเป็นต้องมีแต่การด่าว่ากันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่รัฐเรามารวมตัวกันทำเรื่องสร้างสรรค์ก็ได้ทุกคนก็ใส่แมสทุกคนก็ป้องกันตัวเองอย่างดีนะครับ ก็วัยรุ่นมันเลือดมันพลุกพล่านมันต้องการการออกกำลังกาย มันต้องการการแสดงออก แล้วภาครัฐทำอะไรอยู่ครับเอาวัคซีนจีนที่ไม่มีคุณภาพมาฉีดให้วัยรุ่นวัยรุ่นยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำวันๆเขาอยู่บ้านเนี่ยเขาทำอะไรครับให้เขานั่งด่ารัฐบาลใน เฟซบุ๊ก แล้วก็ไปไล่จับเขาฮะ มันไม่ใช่ นะครับ สิทธิขั้นพื้นฐานก็ต้องมีวัคซีนมีคุณภาพก็รีบเอาเข้ามาวัยรุ่นจะได้ไปทำอะไรไร้อาจะได้ไปทำอะไรที่มีสาระนะครับจะได้แสดงออกจะได้เอาพลังงานออกไปใช้ทำอะไรที่เป็นสาระ เอามีอะไรมีอะไรใจเย็นใจเย็นทุกคนใจเย็นครับก็ปล่อยปล่อยเจ้าหน้าที่เขาเดินไปเขาทำงานเขาไม่มีอะไรหิวข้าวก็มาเบิกข้าวที่ผมนะข่าวว่ายังไม่ได้เบี้ยเลี้ยง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยจะจัดม็อบทวงเบี้ยเลี้ยงให้คอฝอคอยดู เอาเบี้ยเลี้ยงให้คอฝอเอาเบี้ยเลี้ยงให้คอฝออย่าทำงานไม่ได้ตังค์มีที่ไหนครับพ่อแม่พี่น้อง แบบนี้เขาเรียกแรงงานทาสเขายกเลิกไปนานแล้ว นะครับ ถ้าต้องพูดถึงความบริหารผิดพลาดความไม่ดีระยำตำบอลของรัฐบาลมันมีเยอะแยะมากมายวันนี้พูดไม่จบเดี๋ยวจะเสียเวลาทำกิจกรรมกันเปล่าๆเอาเป็นว่าวันนี้นะครับผมอดใจไม่ไหวจริงๆคือจริงๆวันนี้ไม่ได้รับอนุญาตให้มาจากใครเลยนะครับทั้งทีมงานทั้งแพทย์ทั้งใครเลยไม่ได้อนุญาตให้มาแต่ก็อดไม่ไหวนะครับด้วยความที่ใจก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งนะฮะกิจกรรม กิจกรรมมันน่ามาจริงๆคือเมื่อมึงชวนกูมากีฬาสีแบบนี้กูไม่มาไม่ได้พูดตรงๆนะฮะแล้วก็บังเอิญมีประชุมอยู่แถวนี้พอดีมีประชุมแถวนี้นะครับเรื่องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการเมืองเลยงานงานศิลปะทั่วไปเลยต้องเอากล้องมาอะไรเลยต้องแต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยเลยใส่สูทมานะครับไม่มีใครใครใครอย่าคิดใครอย่าไปคิดเยอะนะฮะใครใครใครอย่าไปคิดเยอะคิดไม่ดีไม่เอานะอ่าก็โอเคมาให้กำลังใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอดูกิจกรรมผมชื่นชอบสเก็ตบอร์ดมากเล่นเล่นเองไม่ค่อยถนัดนะแต่ว่าแต่ว่าตอนเด็กๆชอบมากก็วันก่อนเห็นรูปที่เตะ kickflip กันตรงนี้นี่สุดยอดมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้กำลังใจให้กำลังใจทีมอ่ามีมีชื่อทีมยังว่าเตะบอลเตะบอลทีมทีมใครแข่งกับใคร เดี๋ยวแข่งกับใคร โอเคก็ให้กำลังใจนะครับทีมประชาชนแข่งกับทรราชวันนี้ใครพนันข้างทรราชก็เจอกูนะครับเจอกันการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเพราะวันนี้อย่าพนันข้างทรราชประชาชนชนะแน่นอนเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
นี่นะครับ บินนะก่อนเริ่มงานเราจะมาตัดริบบิ้นนะครับบ่าโอเคครับเริ่มเลยนะครับตัดริบบิ้นนะครับ ศักดินา ประชาธิปไตย ศักดินา ประชาธิปไตย ศักดินา ประชาธิปไตย ประยุทธ์ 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 โทรละ ขอบคุณมากครับ ก็เริ่มต้นนะครับกับการเปิดกิจกรรมนะครับกีฬาสีประชาชนปะทะทรราชนะครับก็ขอส่ง